สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเราอย่ามาแอ๊บ Reaction ห่างหายกันไปนานมากสำหรับการถ่ายคลิปของเราสองคนเนาะ
อย่ามาแอ๊บ react ซึ่งวันนี้
ใช่เราแบบบินซื้อตั๋วกลับบินไปเกาหลีอีกครั้งหนึ่ง
ใช่เราบินไปเกาหลีนะคะวันนี้ก็คือแบบว่าสดสดร้อนๆในการแบบว่า
ใช่
come back เนาะ
ใช่คือผู้ชายชักชวนเราแบบไปดูอะไรอย่างเงี้ย
วิ เออคือเราอ่ะไม่ได้ reaction แบบว่าวงผู้ชายอ่ะ ค่อนข้างนานมากคือตั้งแต่พี่ทำไทยเนาะเออเราไม่เออว่ะเราไม่ได้
ใช่ ถูก
reaction วงผู้ชายเลยนี่ว่า
วันนี้พวกเราก็อยู่กับวง RIIZE นั่นเองครับกับเพลงว่า
RIIZE นั่นเองนะคะ ชื่อเพลงที่เขาปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยคือเพลง Impossible นะคะ
นี่ Impossible ซึ่งเห็นแบบ spoil รูปหลุดอะไรมาต่างๆแบบ
spoil รูปหลุดไม่ค่อยดีเลยอะ
ในกองเออ
spoil รูป
spoil รูปแบบ
อืม
MV นี้มันแบบเป็นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย
เนาะเออ คือเราได้ดูแบบว่าคอนเซปต์อะไรเขาแล้วดูแบบว่าสนุกสนานเนาะ
ใช
มากๆอะไรเงี้ยเออมีความแบบ
่
เวเนปี้
ถูก
วีอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะแล้วเห็นภาพคอนเซปต์ภาพอะไรเนาะอุ้ย ตายแล้ววงนี้คือตายแล้ว
โดยเฉพาะวอนบิน แบบ
crazy อ่ะ
ถูก
I'm just crazy อ่ะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วพวกเราไปดูกันเลยดีกว่ากับเพลง
เนาะ
Impossible
Impossible
มันเป็นไปได้
ไม่กล้าดูอ่ะเขิน
ไม่ต้องดู
เริ่มค่ะ
นี่
เปิดมาด้วยวอนวินนันเดเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ละ
ถูก
นี่ละอะไรใหม่ๆ
อะไร
อุ้ยสีผมใหม่อะไรใหม่เนาะที่เขาปล่อยมา
ก็ไอ้หนุ่มผมยาวเหมือนเดิม เอ้า ลูกรักแกนี่
ลูกรักฉัน
โอ้
ถูก เป็นเพลงสนุกจริงด้วย โชโทโร่อ่ะ
feel หนุ่มอเมริกา boy เลยอะ
ใช่ ดูก็รู้นะคะว่าจะเมนใคร
รถไฟ
จบ
ถูก
ทุก โอ้ close up เมื่อกี้ตายได้เลยนะคะ
เออเออ
ก็ยังหกคนเนาะแอบเสียดาย
แอนตัน อุ๊ยใครครับ อย่าเล่นอย่างนี้
ซึ่งฮันปะ
ไม่ใช่ คุณพี่อ่ะ
เอาจริงปะจำชื่อสมาชิกยังไม่ครบเลย
โชว์ฮารุแล้วก็อะไรนะ
เพลงแบบ Impossible จริง วันบินแกจะบ่อยไปปะโคสอัพอะ
เออ
ตุก แอนตอน
โซเวอร์
เป็นหนุ่มเมกา
เออ
โห โตกันมากเลยอ่ะ ชื่ออะไรฉันลืมเหมือนกัน
โอ้ย ลืมชื่อแฟนอ่ะ
แอนตูน เฮ้ย วะ
เออ พี่ก้อนหิน
บุ เออละ ลู ลู เขิน
สองช้าง
เออ เพลงแบบสดใสเนาะ แบบหนุ่มอเมริกาเขามีเวลาว่างมาทำอะไรกันอย่างนี้อะไรเงี้ยเพลงแนวนั้นนะ
จริง ถูก
โอ้ยตาย แอนตันบัมอีหล่อมาก
ถ้าคนกลางอ่ะ คือสองช้าง
ไม่เมื่อกี้
อ๋อ
ใช่
ไอที่หนึ่งกล้ามมาคนก่อนอะว่าสองช้าง ถ้าจำผิดนะถูกนี่
ดูไว้ดูไว้โชโตโร่อะ
ให้มันรู้ว่าเมนแดน
ทุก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 
โอ้โห
อื ม
สงสารขอร้อง อย่าทำอย่างนี้
เอวเขานั้น
กล้ามเผ่านั้น
เอาดีปะ คือหยุดไว้แค่นี้แบบไม่ต้องโตแล้ว
ไม่ใช่ไอ้ตัว
พวกหมาหมาก็ตายกันหมดอะสิ
แล้วใครมา บ้า
บ้า
ลองทานบ้า
รถมาก แอบเสียดายเนาะอยากให้แบบเจ็ดคนเนาะ
เออ แต่ไม่เป็นไร คือ feel ใน เอ็ม วี เนี่ยมันเหมือนแบบพวกแก๊งสเตอร์พวกแบบเด็กอเมริกา boy
เออพวกแบบ เด็กเมกาบอย
แบบ ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรเต้น b-boy เออเต้น b-boy เต้นอะไรกันอย่างเงี้ยเหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ออกมา battle กัน ใช่ เออเพลงแนวเพลงเนาะเอออะไรแบบนั้น
ใช่แต่เพลงมันอาจจะแบบเรื่อยๆหน่อยมันไม่ได้แบบมี่ท่อน
ใช
beat ท่อนอะไรแบบเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
ไฮป์อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยเนาะเป็นเพลงแบบว่า
ใช่
ฟังแบบอ่ะถ้าจะพูดเนาะ ฟังเพลงอ่ะเป็น feel ฟังเปิดในรถแล้วขับรถไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่
feel นั้น
มันเป็น feel แบบ
มากกว่าเนาะเออ
เรื่อยๆไม่ใช่ฮิปฮอปไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อืมสับนี่ เอ็ม วี ให้แบบมีความแบบ เด็กวัยรุ่น ที่แบบมันกระชุ่มหัวใจพวกป้าป้าอุ๊ยป้าป้า
ลุงค่ะ
โอ้ ทวดค่ะ เดี๋ยวมาพูดว่าลุง
ทุกคนก็รู้เนาะว่าฉัน main ใครจากที่ดู react ไปแล้ว ฉัน main โซฮีเนาะคือ
ใช่ ใช่
ที่เด็กเนี้ย จับตาไว้เถอะ แล้วฉันแอบรู้สึกว่า main main แบบโซฮีอ่ะค่อนข้างเยอะมากเพราะเขาเป็นแบบ vocal เนาะแบบคนที่ชอบเสียงพลังเสียงเยอะๆอะไรเงี้ย
ใช่
ต้องให้เลยจริงๆเนาะแล้วแบบ main dance อะไรเงี้ยก็ต้องให้กับโชโรโรจริงๆฉันอะ
ถูก
ฉันโดนโชโรโรตกหลายรอบมากเพราะแบบเพราะลีลาการเต้นของเขาเลยพุ่งตรง
เมนของฉัน ก็คือ วอนบินทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าฉันเมนวอนบินแต่เหนือเมนฉันที่แกถ่ายว่าฉันคือใคร
จองชานเหรอ
ไม่ตะตะก้อนอ่ะคือซึงฮันแต่ซึงฮันเอาไปแล้วก็เลยแบบ
เออ ใช่ซึงฮัน เออแล้วฉันพูดถึงซึงฮันป่ะเมื่อกี้
พูด
เออฉันฉันลืมเนาะฉันจำ member ไม่ไม่ครบคือ่
ใช
ฉันเป็นคนที่แบบฉันชอบใครแล้วฉันจะจำแค่ชื่อนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่แล้วฉันแบบ สองชันมันแบบ
มันถูก
ปานปานปานไม่ไหวจริงๆ เอ็ม วี นี้ให้สองชัน
มันถูกเอาจริงๆทั้งวงเนี่ยฉันก็ชอบหมดแหละแบบมันมีหลากหลายสไตล์เนาะ
หลากหลายสไตล์หลากหลาย
มันเลือกไม่ถูกหรอก
อืม
ฉันชอบแอนตันเหมือนกันอะไรเงี้ยเป็นเด็กที่แบบไม่เด็กอะ
ถูก
เด็กที่ไม่เด็กอะแล้วก็ไปโดนตกจากรายการที่เขาไปเอ่อร้องเพลง ten minutes อะ ฉันชอบมากโดนแอนตันตกกับเสียง
อ๋อ
อันไพเราะอันนั้นเลยเนาะ
เห็นไหมล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเพลง Impossible ของ RIIZE นั่นเองนะคะ
RIIZE นั่นเองนะคะ
ที่พวกเราพูดมาเนี่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราล้วนๆเนาะแบบก็ถ้าพวกเราพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยเนาะ
เนาะ ใช่ก็นะคะในที่สุดนะคะก็เรามาถึงห้าร้อย sub เรียบร้อยนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่กด sub ให้กดแบบว่าคอมเมนต์อะไรกันเนาะคือจะบอกว่าตอนนี้ช่องเราเปิด Super Thanks ได้แล้ว คือถ้าใครแบบว่าอยากจะแบบโดช่วยกัน donate หรือว่าอะไรเงี้ยก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะก็ donate กันได้เนาะแล้วก็ขอขอบคุณมากเลยสำหรับคนที่ donate ให้เพื่อเป็น แรงกำลังใจให้เราทำต่อหรือว่าแบบว่าเออ เราจะได้เห็นอุปกรณ์อะไรใหม่ๆ
ใช
<laughs> เพื่อมาพัฒนาช่องเนาะก็
่ โอ้
ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่กด subscribe แล้วก็กดดูกดแบบว่าทุกอย่างที่แบบเราขอไปเลยเนาะก็
ใช่ช่วยแบบ support พวกเราต่างๆประมาณนี้
ใช่คือดีใจมากๆเลยอยู่ๆเราก็ได้ถึงในจุดนี้เนาะเออเป็นก้าวเล็กๆของพวกเรานะคะก็ขอให้แบบว่าทุกคนช่วย
ใช่ ใช่
support เรากันต่อไปแบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะ
พวกเราก็จะผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆตลอดนะคะแบบวงไหนที่แบบมาใหม่ๆแล้วก็พยายามตามเก็บให้ทุกคนนะคะ
อืม ใช่
ก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลัง
กิ้งๆให้พวกเราด้วยเนาะ
อ่า ก็วันนี้ลาตัวขอตัวลาไปก่อน เราจะไปดูผู้ชายต่อ
ทุกบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
กิบดาบี้
ไม่ต้องเต้นคาราเต้ไหม แกเตะ
ต้องลุกขึ้นไปเตะอ่ะ
เอาแกเตะแกเตะเลย
โอ้โหไม่ไหวหรอกค่ะเนาะ
ถูก